Ulanzi Thailand วันนี้มีกระเป๋ารุ่นใหม่มานำเสนออีกหนึ่งรุ่นเจ้าตัวนี้มีชื่อว่า BP สิบ เป็นรุ่นใหญ่สุดตัวกระเป๋ารองรับน้ำหนักได้ที่ ยี่สิบห้า ลิตร แต่ตัวนี้จะมีฟังก์ชันสามารถขยายกระเป๋าออกนะครับทำให้รองรับได้ถึง สามสิบห้า ลิตร เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันว่าเจ้าตัว BP สิบ มีอะไรกันบ้าง เริ่มต้นกันนะครับ เจ้า BP สิบ ตัววัสดุเป็นโพลีคาร์บอเนตตัวนี้ข้อดีของมันก็คือทนการฉีกขาดแล้วก็คือกันน้ำได้ละอองน้ำละอองฝนอะไรเงี้ยสามารถทนได้ตัวซิปทั้งหมดของเจ้า BP สิบ ตรงเนี้ยจะเป็นซิปแบบกันน้ำหมดเลยนะ ด้านหน้ามันจะมีช่องเก็บของก่อนสองช่อง แล้วมาดูทีละช่อง ช่องบนสุดนะครับ สามารถเปิดอย่างนี้ได้นะครับ เปิดออกมา ตรงนี้นะครับก็จะเป็นช่องเหมือนเสียบพวกแบตเตอรี่ได้ มีให้ทั้งหมดสี่ช่อง ด้านหน้าตรงนี้ ก็จะมีช่องเก็บของให้อีกหนึ่งช่อง ใส่สายต่างๆอะไรเงี้ย ตัว partition ด้านล่างตรงนี้ เมื่อเปิดออกมานะครับ จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องเก็บของ ตรงนี้เป็นยางยืดนะ สามารถเก็บของได้ ตรงนี้ก็สามารถใส่ของได้ ฝาตรงด้านหน้าเนี่ย ตัววัสดุผิวเนี่ย ถ้าเราจับเนี่ย ทั้งหน้าด้านหลังจะเป็นเหมือนผิวแบบกันน้ำได้ ที่ว่าถ้าเรามีอุปกรณ์อะไรลงน้ำมาเนี่ย ต้องการเก็บสามารถมาเก็บตรงนี้ก่อนได้ ตรงช่องด้านหน้าจะประมาณนี้ นี้มาดูด้านข้างนะครับ ทั้งสองฝั่ง ด้านนี้จะมีกระเป๋าใบเล็กก่อนด้านบนหนึ่งช่อง อยู่ฝั่งซ้ายมือนะ จะมีช่องเล็กๆหนึ่งช่อง สามารถเปิดออกมาได้ เมื่อเปิดออกมานะ ก็จะมีช่องใส่ของให้หนึ่งช่อง จะมี partition ด้านข้างตรงฝามันเนี่ยอีกหนึ่งช่อง เป็นสองช่องนะครับ ด้านล่างตรงด้านฝาตรงนี้ก็จะเป็นช่องเสียบพวกขวดน้ำหรือใส่พวกขาตั้งต่างๆหนึ่งช่อง ด้านนี้จะมีซิปนะครับผม ตรงนี้มันจะมีช่องที่ให้มันใส่ตัวหูซิปไปเพื่อกันรูดกันอะไรได้ด้วยนะเวลาเราสะพาย เมื่อรูดออกมาก็จะสามารถล้วงเข้าไปที่ partition ด้านในของตัวกระเป๋าได้ บางทีเราต้องการจะหยิบอุปกรณ์อะไรเร็วๆเนี่ยเป็นช่องลับด้านข้าง และตรงฝามันจะมีซิปให้อีกหนึ่งตัว สามารถใส่ของได้เหมือนกัน รุ่นนี้เอาง่ายๆครับ ช่องซ่อนของเนี่ยเยอะมาก ใส่ได้แบบจุใจเลย มาดูฝั่งขวามือด้านบนจะเป็นสายรัดสำหรับในกรณีเราใส่ขาตั้งอะไรเงี้ยต้องการรัดให้มันอยู่แนบกับกระเป๋าก็สามารถแนบตรงนี้ได้นะครับ ก็จะมีตัวสำหรับเสียบขาตั้งตรงนี้อีกหนึ่งช่อง ตรงนี้นะครับสามารถเปิดได้เหมือนกันนะครับ เมื่อเปิดออกมาตรงนี้ก็จะล้วงเข้าไปที่ partition ด้านในได้ และด้านฝาก็มีซิปให้หนึ่งตัวถ้ากระเป๋าตัวนี้นะครับสามารถเปิดเข้าไปล้วงของด้านในได้ทั้งสองฝั่งเลยทั้งซ้ายและขวานะครับผมในกรณีที่เรามีเลนส์หรืออะไรเงี้ยเราสามารถมาใส่ได้ ตรงนี้นะครับถ้าเรามาดูด้านบนตรงนี้ จะเหมือนว่ามันมีมี partition ด้านหลังด้านอันเดียว แต่จริงๆแล้วมันจะมี partition ตรงนี้แยกอีกอันการจะใช้นะครับ คือต้องรูดซิปตัวนี้ออกก่อนรูดโดยรอบเลยครับ เมื่อรูดนะครับ มันจะเป็นการขยาย partition ของกระเป๋านี่ กางออกมาอย่างนี้ อีกชั้นหนึ่งตัวมันนะครับ จุได้ ยี่สิบห้า แต่ขยายได้เป็น สามสิบห้า ลิตร ก็คือโดยการที่ขยายตัวช่องนี้นี่เองประมาณนี้วิธีการขยาย partition อ่ะลืมบอกไปตัวเนี้ยเวลาขยายเสร็จมันจะมีซิปด้วย ซึ่งเปิด partition นี้ออกมาได้อ่ะเปิดมาอย่างนี้ได้เลย ซึ่งตรงนี้ครับด้านฝาจะมีช่องใส่ของสองช่อง ตรงเนี้ย ก็จะมีที่ใส่ของจะมีช่องเล็กๆ ตรงเนี้ยใส่ได้หนึ่งช่อง มีซิปด้านบนอีกหนึ่งช่อง ซึ่งตรงเนี้ยเวลาบางคนอาจจะใส่เสื้อผ้าหรืออะไรเงี้ยใส่ในช่องนี้ได้เลย ค่อนข้างใหญ่นะ ตัวนี้ขยายได้ถึง สามสิบห้า ลิตรเลย ทีนี้เรามาดูที่ partition หลักของมันกันสำหรับการใส่กล้องต่างๆ เปิดออกมานะก็จะเห็นเป็นช่องอย่างนี้นะครับผม ข้างในจะมีกระเป๋าคาดเอวอีกหนึ่งใบมากันในเซ็ต เดี๋ยวต้องค่อยอธิบายว่ากระเป๋าทำอะไรได้ ตัว partition ตรงนี้จะมีสายรั้งไว้อย่างนี้ด้านข้าง ซึ่งสามารถปลดออกได้ จะเป็นตะขอเกี่ยวเลยนะครับตัวนี้ ซึ่งเราสามารถดึงออกได้ เมื่อเปิดออกมาตัวเพาทุกจุดนะครับ สามารถดึงปรับเปลี่ยนได้ทุก partition เราแบ่งได้ตามใจเราเลยแล้วว่าจะแบ่งเป็นสัดส่วนยังไง ข้างในเนี่ยบุมาอย่างดี ตัวเพาพวกนี้แข็งแรงเลยทีเดียว เราปรับแต่งได้ตามใจ เราอยากให้มันเป็นดีไซน์แบบทรงแบบไหนอยู่ที่เราเลยครับ เราสามารถปรับแต่งได้ แบ่งช่องแบ่งอะไรเงี้ย อยู่ที่เราเลย ต้องการจะแบ่งบอกบางคนจะดีไซน์ใส่เลนส์ไว้รุ่นหนึ่งไว้ฝั่งนี้อีกรุ่นหนึ่งไว้ฝั่งนี้ เวลาหยิบก็หยิบเข้าหยิบออกสะดวก ต่อมาครับที่ฝาด้านนี้ ตัวนี้จะมีช่องใส่โน้ตบุ๊กตัวนี้รองรับหน้าจอโน้ตบุ๊กใหญ่สุดที่ สิบเจ็ด นิ้ว ก็คือใส่โน้ตบุ๊กไซส์ใหญ่ได้เลย ช่องต่อมาเนี่ยสามารถใส่พวก iPad ได้ iPad Pro เนี่ยใส่ได้ แล้วก็จะมีช่องเก็บสายหรืออะแดปเตอร์ต่างๆ ให้อีกสองช่อง เรียกว่าจุใจเลยนะครับอันนี้ ทีนี้มาดูที่ตัวสายสะพายกับด้านหลังกันบ้างนะครับผม สายสะพายก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ อย่างที่บอกตรงด้านหน้าเนี่ยผิวเป็นโพลีเอสเตอร์ ด้านหลังก็จะเป็นฟองน้ำนุ่มๆ เหมือนกันตัวดำหลังเนี่ยก็จะเป็นฟองน้ำนุ่มๆ ช่วยให้ระบายอากาศได้ดีด้วย จับแล้วโอเคเลย สายนะมีตัวเกี่ยวสายตรงนี้ให้ เพื่อเวลาเราสะพายกระเป๋าเนี่ยให้มันกระชับมากยิ่งขึ้น หูด้านบนสามารถปรับได้ มีหูจับด้านบน off ตรงด้านข้างจับได้สามลักษณะเลย ด้านล่างของกระเป๋าก็จะเป็นเนื้อคนละแบบกับตัวกระเป๋าเลยไอ้ตรงนี้ด้านล่างของกระเป๋าก็จะมีสายสำหรับรัดขาตั้ง ตรงนี้สามารถรัดได้นะ ซึ่งตัวนี้สามารถปรับระดับได้ ดึงได้ รูดได้ ให้มันรัดแน่นเลย สามารถทำได้ หรือจะดึงออกก็ทำได้นะครับ เพราะตรงนี้จะเป็นลักษณะขอเกี่ยว สามารถดึงออกได้ เนื้อค่อนข้างโอเค ซิปต่างๆ ก็จะมีการเข้าทุกตัวนะครับ ทุกจุด จะเป็นซิปเหมือนสลิง ตรงนี้จะมีเข้าตัวเก็บไฟไฟอ่ะใส่มาทุกจุดเลยนะครับผม ทีนี้มาดูของที่ให้มาคือกระเป๋าสะพายด้านข้าง หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ ตรงนี้จะมีกระเป๋าให้สองฝั่งเลย ซ้ายขวา แต่ตัวนี้ตัวสายสะพายเนี่ยเวลาใช้งานเนี่ยเราสามารถ คล้องเข้าไปกับรูด้านหลังของกระเป๋านะครับ เพื่อเวลาสะพายเนี่ยมันก็จะอยู่ติดกับกระเป๋าเลย อยู่ติดเอวกับเราเลย เวลาใส่ของหนักๆเนี่ยบางทีมันจะรูด ตรงนี้คือล็อกกับกระเป๋าไว้เลย ตรงนี้มันจะมีกาวแกนเนี่ยไปปิดกับช่องด้านในเพื่อล็อกเลยสำหรับกระเป๋าสะพายข้างก็จะประมาณนี้ ทีนี้ดูสเปคนะครับ ตัวนี้รองรับน้ำหนักสูงสุดได้ที่ สิบห้า กิโลกรัม ตัวนี้จุได้ สิบห้า กิโลกรัม ตัวกระเป๋านะครับมีน้ำหนักที่ สอง กิโลกรัม ใครนะครับที่กำลังหากระเป๋าใส่กล้องสำหรับการถ่ายภาพและวิดีโอ เรียกได้ว่าขนไปแบบแน่นๆ จุกๆเนี่ยเจ้า BP สิบ เนี่ยน่าจะตอบโจทย์ของหลายๆคน และที่สำคัญตัวนี้ราคาไม่แรง คือถ้าดูแล้วเนี่ยใส่ได้สอง body แน่นอน แถมยังใส่โน้ตบุ๊กได้ใส่ iPad ได้ กระเป๋าด้านข้างเนี่ยมีมาให้ด้วยตัวเดียวครบจบเลยนะครับสำหรับเจ้ากระเป๋า BP สิบ ครับผม